เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเราก็ได้ยินดีกับบรรดานักกีฬายกน้ำหนักของไทยนะคะที่ไปคว้าเหรียญรางวัลในรายการชิงชนะเลิศแห่งโลก และล่าสุดก็สร้างชื่อเสียงอย่างต่อเนื่องในรายการยกน้ำหนักคนพิการชิงแชมป์โลกค่ะ ไปดูภาพการแข่งขันและรวมถึงนักกีฬาที่คว้าเหรียญให้กับทัพนักกีฬาของไทยนะ คะในรายการแข่งขันยกน้ำหนักคนพิการชิงแชมป์โลกไคโร
So now, wrapping up this group.
2025 Elite World Championship ที่กรุงไคโรประเทศอียิปต์ระหว่างวันที่
Korakot Maiwijit.
11 ถึง 18 ตุลาคมนี้ค่ะ ไฮไลท์ของการแข่งขันอยู่ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 65 กิโลกรัมชาย ประเภท Legend ก็คืออายุ 45 ปีขึ้นไปนะคะ ไทยส่งวิหกพงศกรชุมชัย จอมพลังวัย 48 ปีของไทยที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสุด แข็งแกร่ง
Long breath.
พร้อมกับยกผ่านทั้ง 3 ครั้ง อย่างสวยงามค่ะ
Good lift.
ยกครั้งแรก
Ha! He's done it all.
155 กิโลกรัม ครั้งที่ 2 ยกได้
401.
159 กิโลกรัม และครั้งสุดท้าย ยกได้
And he leads the total lift and he wins the group.
162 กิโลกรัม นี่เป็นการทำลายสถิติ Legend Asia Record ที่ตัวเขาเคยทำไว้ที่ประเทศจีน
He leads
ก่อนหน้านี้
going into Group C.
สถิติเดิมก็คือ 160 กิโลกรัมค่ะ
Well, that was excellent from Maiwijit.
หลังจากนั้น ทีมไทยก็ตัดสินใจขอยกครั้งที่ 4 ที่ น้ำหนัก
His lifetime best was 132 coming into this.
169 กิโลกรัม เพื่อทำลาย สถิติโลก
It's now 135.
แต่น่าเสียดายที่วิหกพงศกรยกไม่ผ่านในจังหวะสุดท้ายนะคะ
And this lift was superb.
แต่ผลงานโดยรวมถือว่าสุดยอดมากๆค่ะ คว้าไป 2 เหรียญทองจากรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 65 กิโลกรัมชายประเภท Legend เหรียญทองแรกมาจาก Best Lift 162 กิโลกรัม และเหรียญทองที่ 2 มาจากน้ำหนักรวมหรือ Total Lift 476 กิโลกรัมค่ะ รวมคว้า 2 เหรียญทองให้ทีมพารายกน้ำหนักของไทยนะคะ และช่วยเพิ่มยอดรวมเหรียญทองในรุ่น Legend ของทัพไทยเป็น 4 เหรียญทอง
A bit plainer that the
ต่อจากทองสามมารสี
bar had
ที่คว้ามาได้ 2 เหรียญในวันแรกของการแข่งขัน
ended up in the space from where it had started. So now, wrapping up this group.
ศึกยกน้ำหนักคนพิการชิงแชมป์โลกไคโร 2025 Elite World Championships แล้วก็แข่งขันต่อเนื่องไปจนถึงวันที่
Korakot Maiwijit.
18 ตุลาคมนี้นะคะ แฟนกีฬาชาวไทยก็ส่งใจไปที่อียิปต์ในการเชียร์ทัพนักกีฬาไทยกันค่ะ